สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้ V2 ครับช่วงนี้เป็นช่วงกับทอล์กกับนานครับและที่สำคัญครับวันนี้ต้องบอกว่าเราพามาคุย ผู้ที่เขาเรียกว่า ต้องใช้คำสุภาษิตไทยว่าผู้ติดทองหลังพระก็ต้องบอกว่าผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียนบัวแก้วเกษรแล้วกันกับอะคาเดมี่ราชบัวแก้วครับวันนี้เราไปเจอกันเลยครับ ขอบคุณกัปตันแปะ รับฟังข่าวสารฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกได้แบบฟรีๆทุกช่องทางของกัปตันแปะไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจและ TikTok ของกัปตันแปะขอบคุณสนับแข้ง 2Z Carbon สนับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทย ขอบคุณเสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ต ขอบคุณเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองโดยเฉพาะรถ Honda จบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับของแฟนคลับของช่องบังนานนะฮะ ผม ชื่อพิชิตพลนะครับนามเหมือนหรือที่เขาเรียกกันทั่วๆไปว่าโค้ชตี๋นะฮะ ก็เป็นคนที่ ริเริ่มเกี่ยวกับ อะคาเดมี่ของลาดหลุมแก้วนะ
ก็ต้องบอกว่าเอาตรงๆเลยว่าอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียนบัวแก้วเกษรด้วยก็ว่าได้
ครับก็ประมาณนั้น
เอาวันนี้ผมแบบว่าต้องบอกว่าผมเจอโค้ชตี๋มาตั้งแต่ ผมเล็กๆเลย ผมเล็กๆเลยก็ว่าได้นะต้องบอกว่าผมเคียงคู่อยู่กับโค้ชตี๋เนี่ยนานมากแต่ไม่เคยได้เข้ามาเรียนในอะคาเดมี่แห่งนี้ที่สำคัญคือวันนี้อยากรู้อยากคุยจริงๆว่าจุดเริ่มต้นของอะคาเดมี่ของลาดหลุมแก้วชมรมฟุตบอลลาดหลุมแก้ว จุดเริ่มต้นมัน เริ่มต้นได้ไงครับ
ครับก็ต้องเท้าฟางมันนานหน่อยนะ
<laughs> ได้ยินดี
<laughs> เพราะว่ามันจริงๆแล้วก็น่าจะตอนเริ่มตอนนั้นก็น่าจะ สัก20 กว่าปีที่แล้ว
โอ้มีมานานแล้วเหรอเนี่ย
20 กว่าปีนานแล้วนานแล้ว คือตอนนั้นผมก็ จบใหม่ๆนะแล้วก็
อ่าฮะ
มาพอดีมาแต่งงานกับแฟนผมคนแปดริ้วคนฉะเชิงเทรา
คนฉะเชิงเทรา
คนฉะเชิงเทรา พอแต่งงานก็มาแฟนเขามีที่มีทางอยู่ที่ลาดหลุมแก้ว
ครับ
ผมก็เลยมา ลงหลักปักฐานกันที่นี่
อือฮึ
แต่ฟาร์มที่เป็นคนรักฟุตบอลน่ะสมัยเรียนสมัยอะไรผมก็เล่นฟุตบอลมาโดยตลอด
ครับ อือฮึ
นะแต่ก็ไม่ได้ว่าเป็นฝีมือไร้กาจอะไรนักหรอก
ครับ
ก็ทั่วๆไปอย่างเงี้ยแต่ว่าใจมันรักนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอมาทำงานแถวนี้ก็เอ๊ะพอดีขับรถเข้าไปกินข้าวข้างใน แล้วอยู่หมู่5โยธา
ครับ
เอ้ยเด็กมันเยอะเว้ยแถวนี้เด็กมันเยอะน่าจะ ทำยังไงดีเราก็ชอบฟุตบอลเนาะ
ครับ
ก็มานัดกันเอ้ยไอ้หนูเดี๋ยว เย็นๆมาเล่นบอลอะไรกันไหม
อือฮึ
นะ ตอนนั้นสนามก็ไม่มี ก็ไปหานาล้างๆนะไอ้ที่เราก็น้อยนะ
อ่าฮะ
ก็ไปเจอที่ชาวบ้านที่เขาเป็นนาล้างอ่ะ
ครับ
ก็ไปตัดถากถางทำสนามบอลก็ได้เล่นกันเย็นๆนะได้เล่นกันเย็น
อือฮึ ตอนนั้นเด็กเยอะยัง
ๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะประมาณสัก มันมีหลายหลายรุ่นเนาะมีตั้งแต่เล็กๆโตๆยันคนโตอ่ะ ก็เย็นๆหนึ่งถ้าแบ่งได้สองทีมอ่ะ
อือฮึ
ข้างละ5 คน 6 คนอะไรทำนองนั้นอ่ะก็เล่นกันไป
อือฮึ ก็ถือว่าได้เล่น
ก็ได้เล่นกันไป
ก็นั่นคือจุดเริ่มต้น
อืม
จากจุดเริ่มต้นวันนั้นถามว่าเด็กที่เข้ามาเรียน ฟรีแล้วมีค่าใช้จ่ายยังตอนนั้นเวลาตอนนั้น
ตอนนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพราะว่า คือหนึ่งเด็กมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเราก็ support ได้
อืม อือฮึ
สมัยก่อนนี่ตอนเริ่มใหม่ๆนี่ผมต้องเลิกงาน4 โมงเย็น
อือฮึ
4 โมงเย็นแล้วขับรถไล่รับตามบ้าน
อ่าฮะ
ไล่แต่หมู่4หมู่5หมู่6หมู่8 แล้วก็เอามารวมกันตอนเย็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
5 โมงเย็นกว่า
อืม
ไฟไม่มีไงต้องรีบเล่นไวหน่อย5 โมงก็เล่นกันแล้ว
ครับ
มืดแค่ไหนก็เลิกแค่นั้นแหละ
เสร็จแล้วก็วิ่งส่งเด็กอีก
แล้วก็ส่ง เลี้ยงขนมขนมเสร็จปลอกไว้
มาหล่อไว้เอาขนมล่อไว้
<laughs> ครับ
เพื่อจะให้เขามาซ้อมทุกวันอ่ะ
ใช่ใช่เพราะสมัยก่อนบอลมันไม่ได้ว่าดังเหมือนตอนนี้อ่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้มันโอ้โหเด็กมันสนใจเยอะแต่ก่อนนี่มันไม่ค่อยสนใจกันหรอก
อือฮึ อือฮึ
เราก็ต้องหาวิธีจะทำทีมได้ไงบ้างอะไรยังไง
นานไหมกว่าผู้ปกครองเขาจะยอมรับว่าเฮ้ยมัน อะคาเดมี่ชมรมกีฬาลาดหลุมแก้ว นานไหม
โอ้ยตอนนั้น มันทำอยู่หลายปีนะ
อือฮึ
ทำอยู่หลายปีประมาณ ปี2000เนาะ
อือฮึ
2000นี้2004 20 กว่าปี
อือฮึ
ตอนแรกๆก็เนี่ยวิ่งแล้ววิ่งส่งเนี่ย ผมว่าเป็น10 ปีนะ
อือฮึ
อืมรับส่งแล้วก็มันก็เริ่มมีเด็กที่สนใจก็เข้ามาเพิ่มเติมอะไรตอนหลังนะ
อือฮึ
แล้วพอทำไปทำมามัน เหมือนมีชื่อเสียงขึ้นอ่ะ
อืมอืม
คนรู้จักขึ้นแล้วฟุตบอลในบ้านเราในประเทศเรามันก็บูมขึ้นอ่ะนะ
ใช่
มีไทยลีกมีอะไรเด็กมันก็สนใจขึ้น
อือฮึ
แล้วก็มามีผู้ปกครองมาฝากบ้างอะไรบ้างมันก็พัฒนาของมันอะไปมาเรื่อยๆจน มาปัจจุบันเนี่ยนะ
แล้วเมื่อก่อนมีออกแข่งออกอะไรไหมนะเต
น้อยมีแต่น้อยเพราะสมัยก่อนมัน มันไม่ค่อยมีทัวร์นาเมนต์เหมือนสมัยนี้
อือฮึ
บางทีมันจะมีแข่งแบบว่าบอลผู้ใหญ่เตะกันเนี้ยแล้วก็มีคู่พิเศษเด็กอะไรเงี้ยนะ
เด็กเอาไปโชว์หน่อย
ใช่ใช่เราก็ได้ประกอบรายการไปอย่างนั้นบ้าง แล้วก็ที่ไหนเขามีแข่งเราก็ส่งไปบ้างแต่ก่อนก็มีแถวแถวชลประทานแถวแถวอะไรอย่างเงี้ย ก็นานๆจะมีสักทีหนึ่ง
สมัยก่อนต้องผมต้องพูดงี้ว่าบ้านผมเนี่ยคลองใหม่จัดทุกปี
อ่าของบางนานก็ได้
นตีเป็นทีมเดียวที่อายุน้อยน้อยสุดเลย
อืม
ถ้าเปรียบเด็กตอนนั้นถ้าอายุน้อยสุดก็น่าจะเด็กมหนึ่ง
มีมหนึ่งประมาณนั้นอ่ะ
มหนึ่งมสองมสามเด็กยังไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนทุกวันนี้
อืมอืม
โอ้ยไปเตะกับพวกผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่กัน สู้ได้ไม่เคยตกรอบแรก
อืม
สู้ได้ไม่เคยตกรอบแรกผมมองว่าทำไมอะคาเดมี่นี้ทำเด็กเก่งจังวะแต่ที่สำคัญเด็กเล่นแบบไม่กลัวนะ
อ่า
แล้วแต่ตอนนั้นเด็กถือเอาตรงๆว่าสู้อะ
อืม
ยอมอะ
ของเรามันออกแนวลูกทุ่งอ่ะ
อ่าเอาจริง
<laughs> ลูกทุ่งคือเก่งไม่เก่งไม่ว่าให้สู้ไว้ก่อน
ๆแล้วติผมอยากรู้จริงๆ
ต้องมีหัวใจนักสู้
เมื่อก่อนอะคาเดมี่ไม่มีรายได้เข้า
อืม
และเอารายได้มาจากไหนอะพาเด็กไปเตะบอลเอ้ยรับส่งทั้งไปทั้งกลับค่าขนมค่าน้ำอีก
สมัยก่อนมันทำมันก็ทุนส่วนตัวนะก็ทำเพราะคือเด็กมันไม่เยอะมัน10 กว่าคนเราก็ support ได้ใช่ไหมค่านู่นค่านี่ค่าอะไรผมเองก็
อืม
มีอาชีพก็มีบริษัทแล้วก็ทำรับเหมาทำเกี่ยวกับ งาน service ทั่วๆไปก็พอมีรายได้
ครับ
ก็ส่วนนี้เราก็กันส่วนหนึ่งอะนะโดยใจรักใจอะไรเราอยากทำอะอยากชอบนี้เราก็กันมาสำหรับใช้
อืม
แต่ทีนี้พอนานไปนานไปมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นทีนี้จากแต่ก่อน10 กว่าคนตอนหลังมันมา30 40 50
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้มี60-70 คน
อ่าฮะ
มันก็ไม่ไหวละ
อ่าฮะ
ก็เลยต้องบอกว่า ผู้ปกครองครับคนไหน พอจะช่วยกันได้ก็ช่วยกันเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ขอสักเดือนหนึ่งคนไหนพอได้ก็สักเดือนละ500ต่อคน
ทุกวันเนี้ยเหรอ
แล้วก็คนไหนไม่มีก็300คนไหนไม่มีเลยฟรี ฟรี
คือถ้ากับว่ากำลังจะบอกว่าเด็กที่เล่นอยู่ทุกวันนี้ถ้าคือแบบมีค่าใช้จ่ายคือ500ต่อเดือน
500ต่อเดือนซ้อมทุกวัน <laughs> ออกแต่ตอนออกแข่งก็มีเรี่ยไรกันบ้างเป็นครั้งคราว
อ่ะแล้วอย่างนี้โค้ชเอ่ยอะไรเอ่ยครับ
โค้ชในของเรานี่มันจะ ออกแนวจิตอาสา จะเป็นผู้ปกครองบางส่วนที่เขาเล่นเป็นเขาก็มาช่วย
อ๋อ
แล้วก็จะมีศิษย์เก่าเราอย่างโค้ชดิดเนี่ยเขาเป็นศิษย์เก่ารุ่นแรกๆเลย
อ่า อ่า
เขาจบไปแล้วเขาอะไรทำงานทำการเขาก็ ย้อนกลับมาช่วย
มีคลินิกมีอะไรอย่างนี้ไหมท่านตี
คลินิกฟุตบอลนะ
ใช่
ก็มีปีหนึ่งเราจะคือจริงๆรายได้อีกส่วนหนึ่งของเราก็คือมาจากเราจัดทอดผ้าป่า
อ๋อกีฬา
กีฬาต้านยาเสพติด
ครับ
จัดทอดกันทุกปีประมาณต้นปีก็ทอดแล้ว
อืม
ปีหนึ่งก็ได้สักแสนกว่าบาท
อืม
ก็ผู้ปกครองบ้างใครบ้างเขาก็ ใส่ซองกันมาช่วยกันมา
คือคนในลาดหลุมแก้วอ่ะ
คนแถวแถวเนี้ยในลาดหลุมแก้วในอะไร
คือต้องบอกอย่างนี้ว่า ชมรมฟุตบอลเนี่ยลาดหลุมแก้วเนี่ยทุกวันนี้เหมือนเป็นตัวแทนของอำเภอลาดหลุมแก้วมาแล้ว
อ่า
พอเวลาไปแข่งที่ไหนอะไรแล้วแต่ตอนเนี้ยผู้ปกครองทั้งพื้นที่ ผมมองว่ารู้จักหมดพูดแล้วขนลุกดูดิ
<laughs>
เอาเรื่องจริงคือแบบรู้จักหมดเริ่มต้นจากเด็กไม่เกิน10 คน
อืม
จนมาถึงทุกวันนี้ นติคิดว่าประสบผลสำเร็จไหม
ก็ ในก็คิดว่าได้ผลในระดับหนึ่งนะ
อือฮึ
ในระดับหนึ่งแต่ความตั้งใจของผมอะมันก็มีมากกว่านี้นะ มีมากกว่านี้แต่ทีนี้อย่างเราทำมันก็กำลังทรัพย์กำลังคนมันก็ประมาณเนี้ยเนาะ
อือฮึ อือฮึ
มันอยากจะให้ไปสูงมากกว่านี้อะไรมากกว่านี้มันต้องได้รับการช่วยเหลือหรือสนับสนุน
อือฮึ
อีกรูปแบบหนึ่ง นะครับอย่างเช่น มีสโมสรมา MOU กับโรงเรียนกับอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยจะพัฒนาได้เยอะขึ้น
อือ อือฮึ อืมแต่ตอนนี้มีไหม
ไปนะ ของเราตอนนี้ไม่มี
ไม่มีก็คือเราก็ทำส่งของเราเอง
ครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็มี BG เข้ามา survey อยู่
อือฮึ
มาเอาโค้ชเอาอะไรมาลงอยู่ว่าโรงเรียนเรามีสนามนะมีเด็กนะมีอะไรนะ แต่รู้สึกว่าตอนหลังก็พับไปไม่ได้ต่อเนื่องอะไรมานะ
อืมแล้วตั้งแต่ทำ academy มานะติเคยท้อแท้ไหมเคยมีใครมาพูดแล้วแบบทำให้เรารู้สึกว่า
ก็ <laughs>
กูไม่อยากทำแล้วพอเหอะเราก็ไม่ได้คนลาดหลุมแก้วอ่ะเราคนฉะเชิงเทราที่มาอาศัยลาดหลุมแก้วอยู่อ่ะ
เอ่อ
แล้วเรามาทำขนาดนี้แม่งยังมีคนว่า
มันธรรมดานะไอ้คือเราจะไปห้ามคนเขาคิดน่ะห้ามยาก
อือ อือ
นะห้ามยากบางคนก็เขาก็มองที่เราทำเอ้ยมึงทำมึงหวังผลอะไรเปล่าวะ จะเล่นการเมืองอะไรเปล่าเขาก็พูดกันอย่างนั้นนะแต่จริงๆเราก็ไม่ได้หวังผลอะไรคือเป็นคนที่ชอบฟุตบอล
อืม อืม อืม
เราก็ทำฟุตบอลทำเพื่อเด็กเพื่อเยาวชน มันก็มีความสุขของเราอะนะบางทีก็มีเหมือนกัน
อืม อืม
มีเขาว่ามาอะไรมาเราก็ได้ยินแล้วก็ทำเป็นไม่ได้ยินนะ
อืม
แต่ก็ ไม่ ถ้าคิดจะเลิกไหมยังไม่มีความคิดนะ
ยัง
ยังชอบอยู่
ยังสนุกที่อยู่กับเด็กเลย
<laughs> ยังสนุกอยู่ยังชอบอยู่
เย็นมาอยู่สนามบอลเช้ามาออกไปทำงาน
อืม มันเหมือนมันเขาเรียกอะไรเข้าเส้นนะเข้าเส้นอ่ะ
อืม ถ้า
ตกเย็นก็ต้องมาแล้ว
ใช่ถ้าคนที่เล่นบอลอะจะรู้เลย
อืม
คือเย็นมาแล้วมันไม่เล่นบอลอะมันรู้สึกนอนไม่หลับนะ
ใช่ใช่
หงุดหงิดนะ
ยังไงก็ต้องมาสนามหน่อยนึงอ่ะอืม
ถูก แต่ถ้าแบบคนที่ไม่ได้เล่นบอลอะจะไม่เข้าใจถึงสิ่งนี้เลย
อืม ใช่ใช่
และนติความสำเร็จของ academy นี้ เคยส่งเด็กไปถึงฝั่งประมาณกี่คนละ
อืมก็ มีอยู่สองสามคนเนาะที่ไปอย่างเจ้าออมเขาก็ไปอยู่ บีจีเข้าไปอยู่เชียงรายอยู่อะไร แล้วมีเจ้าเจมส์เขาก็เล่นอยู่นนทบุรีเจ้านัทเขาก็เดินสายอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแต่ว่า ทางฟุตบอลเลยเนี่ย มันก็ต้องพูดกันตรงๆเนาะมันโอกาสที่จะจากเด็กพัฒนาไปจนไป สู่อาชีพเนี่ยมันก็ มันโอกาสมันไม่เยอะนักนะไม่เยอะนักโอกาสค่อนข้างจะน้อย แต่ก็เป็นไปได้ถ้าระเบียบวินัยดีจริงๆนะระเบียบวินัยดีจริงๆก็ได้อยู่
ครับ คิดยังไงนะสิ กับคำว่า ผู้ที่ติดทองหลังพระ
อืมก็ไม่คิดอะไรนะ ก็ไม่คิดทุกวันนี้ทำไป ก็ทำที่ ทำเพราะใจเราอยากทำอยากรักที่จะนั่นนะ ก็ทำแล้วเห็นเขาก้าวหน้าเห็นเขาพัฒนากันขึ้นมาก็ดีใจกับเขาภูมิใจกับเขานะ เราเป็นลักษณะนั้นมากกว่า
ก็ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
ทำเพราะชอบเพราะวันแรกที่เริ่มทำไม่ได้คิดว่าจะต่อยอดถึงทุกวันนี้
อืม
ถูกต้องไหมนะสิ
โอ้ตอนแรกทำตอนแรกไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ทุกวันนี้บางทีมานั่งคิดโอ้ตั้งแต่เราทำมาตรงนู้นแล้วมาถึงนั้นก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ นะมันก็เติบโตมาอะไร
อือฮึ
ขยายใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นอะไรขึ้นนะ มีเด็กที่ไปเล่นอาชีพได้อะไรได้แล้ว ก็ไม่เคยคิดอ่ะแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ อืม
แต่ความจริงคือความจริงนะสิ ผู้ชายคนนี้คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโรงเรียนบัวแก้วเกษรในกีฬาฟุตบอลเจ็ดสีที่ต้องบอกว่ากัปตันฟ้า
อืม
ที่ว่ามีดังในโลกโซเชียล
อืม
นติเอาตรงๆเลยผมคิดว่าถ้าเป็นผมเองอะผมภูมิใจมากเลยนะ
อืม
นติเองนติทั้งที่แบบถึงเวลาแข่งจริงอะนติไม่ได้เป็นคนยืน อยู่ด้านหน้าด้วยซ้ำ
อืม
เป็นคนที่ไปเชียร์ด้วยซ้ำ
<laughs>
ในฐานะโรงเรียนแต่ซึ่งคนลาดหลุมแก้วจะรู้กันอยู่แล้วว่าเด็กกลุ่มนี้คืออะคาเดมี่ของนติซึ่งสร้างมาโดยที่แบบว่าทุนของตัวเอง
อืม คือถ้าจะพูดว่าเราคนเดียวมันก็ไม่ได้นะ
อ่า
คือพวกนี้มันเขาเรียกว่ามันเหมือน ในกาเรือนหนึ่งก็มีเฟืองหลายๆอันช่วยกันนะเนาะ
อืม
มันก็ผมบ้างโค้ชดิดบ้างโค้ชพ่อผู้ปกครองบ้างแล้วก็มีอาจารย์แม็กแกก็เป็นอาจารย์พละอยู่บัวแก้วแกสอนแกก็ เน้นหนักเลยคนนี้ เป็นคนที่ว่าเก่งมากเก่งมากถือว่ามาต่อยอดเด็กได้ดีเลยทีเดียว
อืม
นะ ในเรื่องของเด็กมันก็เราก็ดีใจนะเล่นได้ขนาดนั้นอ่ะเพราะปีนี้เจ็ดสีนี่ไปแบบ เอาม.3ไปล้วนๆเลย
เอาเหรอ
เด็กแล้วมันแต่มีม.6อยู่คนประต
ครับ
ูสำรอง แต่ตัวหลักที่เหลือเนี่ยมันม.3หมด
อือฮึ
มีม.4 ม.4อยู่คนหนึ่งแต่มัน 15ขวบทั้งหมดก็เอาไปลองปีแรกก็คุยกับอาจารย์ว่าลองดู
อืม อือฮึ
เพราะว่าชุดเนี้ยใช้ได้ โดยเฉพาะเจ้าฟ้าเนี่ยมันก็โอเคนะ โอเคเล่นหน้าเล่นอะไรก็ใช้ได้อยู่ ประตูก็เจ้าลีโออะไรก็ใช้ได้อยู่นะ
คิดไหมว่า แม่งจากโรงเรียนที่ไม่มีคนรู้จักจาก academy ที่ไม่มีคนรู้จักจนมีเพจหลายเพจมาว่า จาก Facebook ชื่อชมรมฟุตบอลลาดหลุมแก้วให้คำตอบแบบนี้แบบนี้มาอะไรเงี้ยน้าตี๋คิดว่า มันที่สุด ไหมกับการทำ academy ตั้งแต่เริ่มมา
มันก็ภูมิใจดีใจอะนะ
อืม
แต่ถามว่ามันยังไงไหมก็คิดว่าถ้ามันต่อเนื่องชุดนี้มันน่าจะไปได้กว่านี้อีก ไปได้กว่านี้อีกเด็กหลายๆคนของเราตอนเนี้ย ทั้งโรงเรียนใหญ่ๆนะ ทั้ง academy ใหญ่ๆติดต่อมาเยอะ นะ
อืม
เทพศิรินทร์ บุรีรัมย์เมืองทองนะ ศรีราชาสามศรีราชาสามกรุงอะไรติดต่อเด็กเรามาเยอะอยากได้เด็กเราไป
อืม
แต่ทีนี้
แล้วน้าตี๋ว่าไง
ก็คุยกับน้องๆอ่ะคุยกับมันทุกคนอ่ะเพราะว่ามันเป็นโอกาสของเขาอะนะ
อืม
ผมไม่ปิดบังอ่ะ
กีดกัน
ไม่กีดกัน มีโอกาสเราก็คุยแล้วบอกเนี่ยเอ้ยฟ้าเว้ยนี้นะเขามานะเว้ยเบอร์หนึ่งของประเทศเลยเงาไหม อย่างนี้เด็กมันเหมือนมันอยู่กันมานานนะ แล้วมันก็บอกว่าโอ้ นาตีผมขอโตอีกสักหน่อยดีกว่าค่อยไปอะไรเงี้ยตอนนี้ขออยู่ตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เอาก็แล้วแต่เองนะ
อืม
แต่นี่โอกาสมาแล้วนะ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เด็ก มันยังเหมือน แต่เมื่อคีกันอยู่นะยังรักกันอยู่มาด้วยกันต่อสู้มาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออฮะ
มันก็ยังอยากที่จะร่วมหัวจมท้ายกันไป
ถ้าพูดถึงเรื่องเป็นห่วง น้าตี๋เป็นห่วงอะไรกับเด็กๆชุดนี้
เป็นห่วงเรื่องคือเด็กมันพออายุมันเป็นวัยรุ่นวัยอะไรเนี่ยมันก็เรื่องระเบียบวินัยอะเนาะ
อืม
เรื่องอื่นผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ ระเบียบวินัยเรื่องอะไร คือมันเป็นเขาเรียกอะไรเด็กพอมันโตขึ้นฮอร์โมนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงของมันทางอารมณ์ทางอะไรด้านจิตใจด้านอะไรเงี้ย
อืม
เราก็คอยสอนคอยอะไรอยู่เรื่อยๆว่าเอ้ยอย่างนี้นะอะไรนะอะไรถูกอะไรไม่ถูก
อืม
แต่เด็กแล้วขณะนี้เด็กพวกนี้พอมันขึ้นสักม.5 ม.6 อะไรเงี้ย
อืม
จะดีแล้วมันคิดเป็นไง
อืม ครับ
ผมเริ่มคิดเป็นมันก็จะอะไรถูกอะไรผิดคิดเองได้แล้ว นะช่วงนั้นก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้ว
น้าตี๋อยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองรวมถึง น้องๆที่อยู่ใน Academy ไหม
ก็ ฝากสนับสนุนนะฮะสำหรับผู้ปกครองก็อยากจะให้ช่วยกันสนับสนุน อะคาเดมี่ของเราเนาะ
อืม
ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ผู้ปกครองบางท่านที่เข้ามา ร่วมงานกับเราเราก็ต้องขอขอบคุณนะขอบคุณที่ได้ช่วยเหลือ
อืม
ก็ขอให้ช่วยกัน สนับสนุนทีมบัวแก้วเกษรแล้วก็รามแก้วอะคาเดมี่ของเราให้ก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ
ครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเรามาพูดคุยกับน้าตี๋หรือว่าโค้ชตี๋ที่รู้จักกันดีนี่แหละผมว่าผมได้อะไรเยอะนะ ที่สำคัญคือจาก ผมไม่รู้มาก่อนคิดว่าน้าตี๋เป็นคนลาดหลุมแก้วตั้งแต่กำเนิด
อืม
แต่ที่ไหนได้เป็นคนฉะเชิงเทรา ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ปทุมลาดหลุมแก้วจนสร้างอะคาเดมี่เริ่มต้นตั้งแต่เด็กยังไม่ถึง10คน รับส่งซื้อขนมให้กินบังคับเหมือนเป็นการบังคับในตัวว่า
<laughs>
ต้องมากินขนมที่นี่นะตอนเย็น
ครับ
จนมาถึงทุกวันนี้เด็กเยอะไหม
ตอนเนี้ย ที่ยังซ้อมๆอยู่ก็ตั้งแต่ มีตั้งแต่9 10 11 12 13 14 15 ขวบนะก็มีสัก60-70 คน
60-70 คน
แต่รุ่นแรกๆอะจบไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว จะลูกมาเรียนแล้ว <laughs> ลูกมาเรียนแล้ว
EP นี้ครับก็ไม่ขออะไรมากนะครับ
<laughs> ส่งลูกมาเรียน
EP นี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆลาดหลุมแก้วนะครับก็ในฐานะตัวแทนเป็นอะคาเดมี่ตัวแทนของลาดหลุมแก้วตอนนี้ผมมองได้ว่าหนึ่งเดียวเลยก็ว่าได้ที่สำคัญในลาดหลุมแก้ววันนี้ขอฝากให้ทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โค้ชตี๋และก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเพื่อจะไปสู้ศึกกับรายการที่จะถึงเร็วๆนี้ด้วยครับกับรายการอะไรนะครับท่านตี๋
เดี๋ยวมีบอลถ้วยนายกเศรษฐา ที่สนามราชมังคลา
อ่าฮะ
เด็กเราก็เข้ารอบประเทศ
อ่า
แล้วเดี๋ยวมีรายการโมกอครับอีกอะไร <laughs> มีทั้งปี
อ่าฮะ
มีทั้งปี
เพราะฉะนั้นครับคนอำเภอลาดหลุมแก้วครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเลยครับเขาจะไปสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับคนลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีครับและที่สำคัญครับอะคาเดมี่นี้อะคาเดมี่เล็กๆครับแต่ความสำเร็จและความดังของเขาไม่ธรรมดาครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้ขอบคุณโค้ชตี๋มากๆครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ วันนี้ผมมีของมามอบให้ครับโค้ชตี๋ วันนี้ผมเอาเสื้อมาฝากหนึ่งตัวครับจากคอมพาส
ครับ
ครับผมแล้วก็
ขอบคุณมาก
สนับแข้งหนึ่งคู่ครับน้าตีครับเอาไว้ เพื่อให้เด็กไปลุยศึก
ได้
อีก 2-3 รายการนี้นะ
สวยเลยทีเดียว <laughs> ขอบคุณบางนานมาก
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมก็หนึ่งคนที่ รู้จักน้าตีมาไม่น้อยผมว่ามี15ปีขึ้น
เรารู้จักกันมานาน
ใช่ครับ15ปีขึ้นน้าตีผมรู้จักน้าตีตั้งแต่ม.1 อ่ะผมจัดบอลอ่ะผมจำได้เลยผมจัดบอลครั้งแรกม.1 ทีมงานผมป.4 แล้วน้าตีผมโทรหาน้าตีเลยว่าน้าตีครับผมขอทีมหนึ่งได้ไหมครับจากวันที่ผมจัดครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายที่ผมจัด
บางนาน
ผู้ชายคนนี้ไม่เคยปฏิเสธผมแม้แต่ครั้งเดียว
แต่ครับ
ขอบคุณมากครับน้าตี
บางนานก็ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ครับแต่ผมยังไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลืมครับยังรักเสมอครับ
<laughs> จากแต่ก่อนอยู่กันอย่างนั้นนะตอนนี้ ระดับประเทศแล้ว <laughs> ครับโอเคครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ EP นี้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆครับชมรมฟุตบอลราชหลุมแก้วครับแล้วไปดูผลงานของเขาว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูในสนามนะ ว่าบรรยากาศการซ้อมเป็นไงไปครับ